พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่ สามสิบเจ็ด คำหนุนใจให้อดทนและวางใจในพระยาเวห์ อย่าฉุนเฉียวเพราะคนทำชั่ว อย่าอิจฉาคนทำผิด เพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นหญ้า และแห้งไปเหมือนพืชที่เคยเขียวสด จงวางใจในพระยาเวห์ และจงทำความดี จงอาศัยอยู่ในแผ่นดิน และจงชื่นบานกับความปลอดภัย จงปิติยินดีในพระยาเวห์ และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์ จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านปรากฏอย่างความสว่าง และให้ความยุติธรรมของท่านปรากฏอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระยาเวห์ และเพียรรอคอยพระองค์ อย่าฉุนเฉียวเมื่อคนพบความสำเร็จในทางของเขา หรือเมื่อคนทำตามแผนชั่ว จงระงับความโกรธและละความพิโรธ อย่าฉุนเฉียวมีแต่จะชั่วไป เพราะคนที่ทำชั่วจะถูกตัดออกไป แต่ผู้ที่รอคอยพระยาเวห์จะได้แผ่นดินเป็นมรดก ยังอีกหน่อยหนึ่ง คนอธรรมจะไม่มีอีก แม้จะมองดูที่ของเขาให้ดี เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่คนที่ถ่อมใจจะได้แผ่นดินเป็นมรดก และจะปิติยินดีในความสมบูรณ์พูนสุข คนอธรรมวางแผนทำร้ายคนชอบธรรม และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขา แต่องค์เจ้านายทรงพระสวนคนอธรรม เพราะทอดพระเนตรเห็นวันเวลาของเขากำลังมาถึง คนอธรรมชักดาบและโกงคันธนู เพื่อล้มคนยากจนและคนขัดสน เพื่อสังหารคนที่ดำเนินชีวิตอย่างเที่ยงธรรม แต่ดาบของเขาจะแทงเข้าไปในใจของเขาเอง และคันธนูของเขาจะหัก เล็กๆน้อยๆที่คนชอบธรรมมี ก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมมากมาย เพราะแขนของคนอธรรมจะหัก แต่พระยาเวห์ทรงค้ำจุนคนชอบธรรม พระยาเวห์ทรงทราบวันเวลาของคนที่ดีพร้อม และมรดกของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะไม่อับอายในเวลาเลวร้าย ในยามขาดแคลน เขาจะมีบริบูรณ์ แต่คนอธรรมจะพินาศ ศัตรูของพระยาเวห์เป็นเหมือนศักดิ์ศรีของทุ่งหญ้า เขาอันตรธานไป อันตรธานไปเหมือนควัน คนอธรรมขอยืมและไม่คืน แต่คนชอบธรรมใจกว้างและแจกจ่าย เพราะผู้ที่พระองค์ทรงอวยพรจะได้แผ่นดินเป็นมรดก แต่ผู้ที่พระองค์สาปจะถูกตัดออกไป พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคง ก็คนนั้นแหละที่พระองค์พอพระทัยทางของเขา แม้เขาสะดุดเขาจะไม่ล้มลง เพราะพระยาเวห์ทรงฉุดมือเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเห็นพงศ์พันธุ์ของเขาขอทาน เขาใจกว้างและให้ยืมเสมอ และพงศ์พันธุ์ของเขาก็เป็นพระพร จงหันจากความชั่วและจงทำความดี แล้วท่านจะดำรงอยู่เป็นนิจ เพราะพระยาเวห์ทรงรักความยุติธรรม พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งผู้จงรักภักดีของพระองค์ พระองค์จะทรงคุ้มครองคนเหล่านั้นเป็นนิจ แต่พงศ์พันธุ์ของคนอธรรมจะถูกตัดออกไป คนชอบธรรมจะได้แผ่นดินเป็นมรดก และอาศัยอยู่ที่มั่นเป็นนิจ ปากของคนชอบธรรมกล่าวสติปัญญา และลิ้นของเขาพูดความยุติธรรม ธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขา และย่างเท้าของเขาจะไม่พลาด คนอธรรมเฝ้าดูคนชอบธรรม และหาช่องทางจะสังหารเขาเสีย พระยาเวห์จะไม่ทรงทิ้งคนชอบธรรมไว้ในมือคนอธรรม หรือให้เขาถูกลงโทษเมื่อเขาขึ้นศาล จงรอคอยพระยาเวห์และรักษาพระมันคาของพระองค์ไว้ และพระองค์จะทรงยกย่องท่านให้ได้แผ่นดินเป็นมรดก ท่านจะมองเห็นคนอธรรมถูกทำลาย ข้าพเจ้าได้เห็นคนอธรรมใจทมิฬ สูงเด่นอย่างต้นไม้พื้นบ้านที่มีใบดกเขียวสด ข้าพเจ้าได้ผ่านไป และนี่แน่ไม่มีเขาแล้ว ถึงข้าพเจ้าจะเที่ยวหาก็ไม่พบเขา จงเฝ้าดูคนที่ดีพร้อม และจงมองดูคนเที่ยงธรรม เพราะคนที่รักสันติภาพจะมีอนาคต แต่ผู้ละเมิดจะถูกทำลายไปด้วยกัน อนาคตของคนอธรรมจะถูกตัดออกไป ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขาในเวลายากลำบาก พระยาเวห์ทรงช่วยเขาทั้งหลาย และทรงช่วยเขาให้พ้นภัย พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากคนอธรรม และทรงช่วยเขาให้รอด เพราะเขาเข้าลี้ภัยในพระองค์